เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรี คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญบูชาข้าวพระ โดยพิธีกรรมเริ่มต้นด้วย คณะสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาข้าวพระ ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ออนไลน์ผ่านระบบซูม จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัด พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้พร้อมใจกันน้อมนำต้นผ้าป่าถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้คณะเจ้าภาพยังได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมใจกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ และร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ยังความปลื้มปิติแก่สาธุชนทุกท่านที่มาร่วมงาน และร่วมพิธีอยู่ทางบ้านออนไลน์ผ่านระบบซูมเป็นอย่างยิ่งค่ะ